เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15.
มา ไปดูประเด็นของโทปรัค รัสกัสลิโอกูกันหน่อยนึงครับ ก็เป็นที่ ชัดเจนแล้วนะครับเรื่องของโทปรัค รัสกัสลิโอกูหลังจากที่ทางด้านของ ดินยาวิทเนี่ยก็ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาพูดนะครับว่าจะให้รางวัลสำหรับโทปรัคในการที่คว้าแชมป์โลก World Superbike นะครับด้วยการลง test ในศึก ในรถแข่ง M1 MotoGP ของ Yamaha นะครับแล้วก็ถึงเวลาที่โทปรัคนั้นรอคอยนะครับก็ลงทดสอบ ร่วมกับทีมของ ทีม test สำหรับ Yamaha นะครับในสนามมอเตอร์แลนด์อารากอนการทดสอบครั้งนี้เนี่ยก็เดิมทีโทปรัคบอกว่า เขาเองก็มีความหวังที่จะมา MotoGP เหมือนกันนะครับแต่ว่าเมื่อข่าวอะไรต่างๆมันออกมาเนี่ยเขาก็บอกว่าก็โอเคก็ไม่เป็นไรนะครับเขาก็ตั้งเป้าไว้ว่าจะคว้าแชมป์โลกใน World Superbike ให้มากขึ้นแล้วก็จะเป็นตำนานในฝั่งWorld Superbike ให้ได้ แล้วทีนี้ครับ ลินยาวิทเองก็ได้พูดก่อนหน้านี้นะครับก็ได้ให้คำมั่นสัญญาไว้ว่า จะใช้การทดสอบครั้งนี้เนี่ยนอกจากเป็นรางวัลให้กับรัสกัสลิโอกู แล้วเนี่ยอีกอย่างหนึ่งเลยก็คือจะขอดู ความเร็วของโทปรัคเพื่อที่จะสร้างโอกาสและก็ดึงให้ตัวเขาเองเนี่ยมาเป็นนักแข่งใน MotoGP กับทีม Satellite ก่อนนะครับเบื้องต้นคืออย่างนั้นแต่ท้ายที่สุดแล้ว Yamaha ต้อง แยกทางแบบสายฟ้าแลบ กับ RNF ของรัสซันลาซารีนะครับที่สุดท้ายแล้วก็ โยกไปร่วมงานกับอ p ิเลียในฤดูกาลหน้านะครับดังนั้นมันก็เลยทำให้ Yamaha เอง ไม่มีเก้าอี้เหลือเพียงพอให้กับนักบิดเพิ่มเติมเข้ามาอีก2คน ดินยาวิทเองก็บอกว่า no spot for Toprak ณตอนนี้ไม่มีที่ที่จะเสียบให้โทปรัค รัสกัสลิโอกูอยู่ ทางทีมเองก็เลยโอเคไหนๆก็ให้คำมั่นสัญญาแล้วนะครับก็มีการ test ขึ้นที่ มอเตอร์แลนด์อารากอน นะครับด้วยรถแข่ง Yamaha YZR M1 นะครับก็ ถือว่าเป็น หนึ่งในการทดสอบที่ สำคัญ อย่างหนึ่งและก็เป็นช่วงเวลาที่โทปรัคเองก็อยู่ระหว่างพักการแข่งขัน World Superbike ด้วยนะครับระหว่างที่ช่วงรอยต่อของการแข่งขัน โทปรัคเนี่ยลง test อยู่ทั้งหมด 40 รอบนะครับซึ่งก็มีฝนตกอย่างหนัก ขณะที่ตัวเขาเองลง test นะครับ ก็ การทดสอบ 1 วันนี้เนี่ยครับก็จัดขึ้นโดย MotoGP ซึ่งเป็นการทดสอบแบบ private test นะครับแล้วก็แชมป์โลก World Superbike นี่ก็ ลง test ครั้งแรก run แรกเนี่ย 12 รอบนะครับเพื่อทำความเข้าใจ ยางที่แตกต่าง ครับหลังจากนั้นก็ จบ stint แรกด้วยเนี่ยครับเวลา 12 รอบ ซึ่งในการทดสอบเนี่ยครับ โทปรัคเองก็ได้มีโอกาสเจอกับคนนี้ครับ คาร์ล ครัชโลครับ นักบิดทดสอบชาวอังกฤษของ ยามาฮ่าครับ ระหว่างการทดสอบเนี่ยก็ได้มีการ setting แล้วก็ปรับเปลี่ยนอะไรบางอย่างอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่า เรื่องของ base หรือว่าฐานข้อมูลก็ ใช้ฐานข้อมูลจากรถแข่ง M1 ที่ใช้แข่งขัน MotoGP อยู่แล้วนะครับซึ่งเขาก็ได้แลกเปลี่ยนข้อมูลรวบรวมกันกับคาร์ล ครัชโลด้วยนะครับคาร์ล ครัชโลเองก็ได้พูดคุยเรื่องราวต่างๆกับรัสกาลิโอกูอยู่ประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็การที่ เขาเองได้ลง test ครั้งนี้เขาก็บอกว่ามัน happy มากนะครับ โทปรัค รัสกาลิโอกูนะครับก็บอกว่านี่เป็นวันแรกนะครับครั้งแรกของผมที่ได้ลงขี่ รถ MotoGP นะครับ Yamaha M1 เขาบอกว่ามันรู้สึกแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับ R1 ของผมเลยนะครับแรงม้ามากขึ้นเยอะระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆกระปุกเกียร์ที่ พอใช้เนี่ยมัน smooth มากนะครับเหมือนไร้รอยต่อเลยนะครับแล้วก็ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นสิ่งใหม่สำหรับตัวเขาทุกๆรอบที่ลงไป test เนี่ยได้เรียนรู้มากขึ้น หลังจาก World Superbike ได้มีการปรับเครื่อง ปรับเข้ากับตัวของ MotoGP เขาก็บอกว่าคือหลังจากที่แข่ง World Superbike มาเนี่ยการจะปรับตัวเข้ากับ MotoGP ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แต่โชคดีที่มีคนนี้ที่นั่งข้างๆครับข้างๆเขาครับคือคาร์ล ครัชโลคอยให้คำแนะนำนะครับและเขาก็สามารถช่วยผมได้เยอะมากนะครับในมุมของรัสกัส ลิโอกูเองก็บอกว่าคาร์ล ครัชโลช่วยได้เยอะมาก เขาบอกโดยรวมแล้วก็รู้สึกดีมากกับตัวรถแข่งนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งบนทางตรงที่มีความเร็วสูงจริงๆนะครับและนอกจากนี้เนี่ยอีกหนึ่งประสบการณ์ที่เขารู้สึก happy มากก็คือการได้สัมผัสการใช้เบรกแบบคาร์บอน ซึ่งตัวเขาเองก็บอกว่า มันก็ถือว่าเป็นหนึ่งในประสบการณ์ที่ดีของเขานะครับ ในช่วงของ วันที่มีฝนตกมานี้ครับหลังจากที่ฝนหยุดตกเนี่ยเขาบอกว่า สภาพอากาศนั้นร้อนมากนะครับก็เลยทำให้ได้วิ่งแค่เพียง 5-6 รอบนะครับหลังจากวิ่งไป 12 รอบเท่านั้น ซึ่งก็ ในวันนี้เนี่ย ก็มี การให้สัมภาษณ์นะเขาบอกว่าเขาเนี่ย ดู MotoGP ผ่านทางทีวีอยู่เป็นประจำนะครับแล้วก็ไปศึกษาว่านักแข่งคนอื่นเขาขี่กันยังไงนะครับที่อารากอนเขาบอกว่าที่อารากอนเนี่ยมันมี bumpy ค่อนข้างเยอะ bumpy ก็คือ ทางถนนที่เป็นลูกคลื่นนะครับมีอยู่หลายๆจุดซึ่งเขาบอกว่าไม่ได้แย่จนเกินไปนะครับเขาบอกว่าจังหวะที่เปิดคันเร่งอะไรพวกนี้ก็ ต้องควบคุมให้ดี นอกจากนี้เนี่ยรัสกาลิโอกูเองก็บอกว่า ถ้าเกิดเปิดคันเร่งหนักๆเกินไปอ่ะในจุดที่มันเป็น bumpy ครับ มันก็จะยิ่งทำให้การออกจากโค้งไม่เสถียรนะครับแล้วเขาบอกว่าโดยรวมแล้วเนี่ยการทดสอบทั้งหมดก็เป็นไปในเชิงบวกแม้ว่าฝนจะทำให้ ช่วงบ่ายนั้นไม่สามารถที่จะ test ได้เป็นจำนวนมากนะครับแต่เขาก็รู้สึกกับการ ทดสอบรถแข่ง MotoGP ในครั้งนี้ครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องน่าเสียดายนะครับที่ โทปรัคเองก็จะไม่มีโอกาสลง แข่งขันใน MotoGP ซึ่งหากเป็นไปได้ก็เดิมทีเนี่ยลินจาวิทเองบอกว่า อยากให้เขามาแข่งให้ทีมอิสระในปี 2023 แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วก็ออกมายืนยันว่าตอนนี้ยังไม่มีพื้นที่สำหรับแชมป์โลกชาวเติร์กคนนี้นะครับแต่การทดสอบครั้งนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็น หนึ่งใน กระบวนการสำคัญที่จะได้ดูว่าโทปรัค รัสกาลิโอกูนั้นปรับตัวแล้วก็มีวิธีการควบคุมรถแข่ง รถแข่ง MotoGP ของ Yamaha อย่างไร คาร์ล ครัทชโลเองก็เป็นหนึ่งในคนที่ขยับจากการแข่งขัน World Super Sport นะครับใน World Superbike เข้าไปแข่งขันใน MotoGP เหมือนกันนะ ครัทชโลเนี่ยเคยเป็นแชมป์โลกในรายการ World Super Sport ปี 2009 นะ ดังนั้นเนี่ยประสบการณ์ของครัทชโลก็น่าจะช่วยให้โทปรัค รัสกาลิโอกูนั้นทำความเข้าใจกับ รถแข่ง M1 ได้ดีมากขึ้นนะครับ ส่วนโทปรัคเองก็เพิ่งจะคว้าชัยชนะครั้งแรกใน World Superbike ฤดูกาลนี้นะครับ หลังจากที่เปิดฉากมา 4 สนาม เขาก็ชนะไป 1 ครั้ง แต่ว่ายังไม่ใช่ main race นะครับ ชนะในการแข่งขันรอบ Tissot Superpole Race ซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งสัญญาณที่ดีของตัวโทปรัคแต่ว่าท้ายที่สุดแล้วในการแข่งขันเนี่ยศักยภาพรถแข่ง M1 รถแข่ง R1 ของ Yamaha ก็ยัง ต้องหา หลายๆ จุดเพื่อที่จะดูว่าจะสามารถต่อสู้กับคู่แข่งที่แข็งแกร่งจริงๆ อย่าง อัลบาโร บาติสตากับโจนาธานเรียได้ไหมนะครับว่าปีนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า เบาติสตากับรถแข่งดูคาติ V4R เนี่ยดีจริงๆแล้วก็ร้อนแรงมากๆครับ นั่นก็คือประเด็นของโทปรัค รากัสลิโอกูกับการลงทดสอบใน รถแข่ง MotoGP ครั้งแรกในชีวิตของเขานะครับกับ M1 ร่วมกับทีม test ของ Yamaha นะครับที่สนามมอเตอร์แลนด์อารากอนครับ
เมื่อคนกับรถ รวมกันเป็นหนึ่ง เร็วดั่งใจ พุ่งไปกับความเป็นหนึ่ง Born to be one All New Yamaha R15